ร้านลาบอุบลบ้านพริกอำเภอบ้านนานี่เปิด เปิด 10นาฬิกาถึง 20นาฬิกานะฮะ 0 8 7 8 0 9 5 5 6 9 0 8 7 8 0 9 5 5 6 9 ถึงแล้วถ้ามาจากอำเภอบ้านนาก็ไปทางวิหารแดงมาเรื่อยๆนะ ไม่ไกลประมาณสัก 6-7 กิโลเมตรก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมา เดี๋ยวผมลงตำแหน่งพิกัดที่ตั้งให้นะ Google Map มาตาม Google Map ไม่ผิดหวังแน่นอนนี่เห็นไหมเป็นร้านที่หลบมุมอยู่นะจะเฉพาะคนที่รู้จักนะ ที่จอดรถโอ้โหคนเริ่มมาเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมร้านก็ไม่ได้เป็นร้านที่อยู่ติดถนนใหญ่นะต้องเข้ามานะฮะเป็นร้านที่หลบมุม คนรู้จักก็คือจำนวนมากแล้วเคยมากินแล้วนี่ร้านนี้ผมเคยลงมาแล้วทีหนึ่งนะตำไทยตำปูรายการอาหารมีสแกนจ่ายได้เห็นปะดูสั่งแล้วสั่งแล้วอ่ะดูครัวเห็นไหมสะอาดสะอาดเลยนะที่นั่งตอนนี้กำลังถ่ายไว้เพราะว่าเดี๋ยวคนมาแล้วจะถ่ายลำบากแล้วเดี๋ยวจะไปติดคนอื่นแล้วอันนี้มีแต่พวกเราเองอ่ะเพื่อนเขาอยู่ที่อำเภอบ้านนาเนี่ยโหว่าถ้ามาถ้ามาบ้านนานี่ต้องร้านนี้เลยนี่
ร้านนี้ร้านนี้
ร้านนี้เลยนะเนี่ยเห็นบ่นี่
รีวิวให้รีวิว เดี๋ยวรีวิวให้
อืม
อ่าน
พ่อครัวเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยมาจากอำเภอบุณฑริกนะจังหวัดอุบลราชธานีเลย <laughs> มาสงสัยแกไม่ได้แฟนทางนี้บ่หรือจังไดโอ้นี่นี่อย่างนี้
ออมครับ
อันนี้ออม
อ่อมเนื้อ
ออมเนื้อ อันนี้ซอยจุอืม
ซอยจุ
อันนี้เดซ่ะ
ก้อยเสือขั่ว
ก้อยกล้วยคั่วเสียก้อยเสียคั่ว
อ่า
มีน้ำจิ้มแบบผม
อืม
นี่มีตับย่างแล้วก็มีเนื้อทอด
เนื้อเด็ดเดียว
เนื้อแดดเดียวอ่ะโอ้เป็นยังไงบ้างเนี่ยอ่ะซิมมึงอ่ะซิมซิมมันเป็นไง
ครับครับครับ
อันนี้มาจากนครพนมนี่
อ่าอ่าอันนี้นี่จากกาฬสินธุ์ครับ
อันนี้มาจากกสิน
ผมมาชิมร้านนี้ประจำ
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะโอ้ส่วนแซ่บเลยพี่น้องว้า
อ่าสุดยอดเลย
สุดยอดเลยบ่
สุดยอด
บอกเลยว่าเป็นยังไงเคยไปกินที่กันแล้วนี่
อืมสุดยอด ยอดมาก
ออมกินออมนี่กินออม
เออกินออมโชว์นะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเรากินออมโชว์ครับว่าแซ่บขนาดไหน
แซ่บอยู่ดิเคยมากินแล้วนี่แซ่บจนออกหูด้วยบัดนี้ ถ้ากินร้านอาหารอีสานถ้ามานครนายก หรือว่าแถวบ้านนาก็ต้องตรงนี้เขาเลยแหละ
เออร้านเหล้าบนดังที่สุด
เออทางออกไปวิหารแดงมือ
เออแม่นแม่น
ก่อน
บ้านพริกบ้านพริก
บ้านพริกถ้ามาจากอำเภอบ้านนาก็ก่อนถึงตัวอำเภอวิหารแดงจะถึงบ้านพริกก่อน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาถ้าจะปักหมุดให้แล้วก็จบแล้วล่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่านี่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 
เออปักหมุดให้เนี่ยมาถูกแล้ว
เนี่ยซอยจุ
ซอยจุ
โอ้ซอยจุโอ้เขาซอยแล้ว
ซอยจุ
แล้วก็เอามาจุใส่กับเอ่อ
อืมก็น้ำจิ้มไป น้ำจิ้มขม
น้ำจิ้ม
เราใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมนะ
กระเทียมเนี่ยอืม
เราใส่กระเทียมนิดนึง
เออโอเค โอ้
เออสุดยอด
นี่ผมก็เพิ่งจะมาเพิ่งจะมาจากภูเก็ตหาดใหญ่ มาสุดท้ายก็ไม่พ้นซอยจุ
ซอยจุครับ
ไม่พ้นซอยจุบ้านพริก เอาไปคงจะอันเนี้ยอยากจะให้ อยากจะให้มาสัมผัสเองเนาะบางทีมันไม่มีกลิ่นเออโอเค ขอบคุณครับ